สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องลักษมนชาแนลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลักษมนออกมาสวนเนาะค่ะ มาเบิง เอ่อความเสียหายหลังฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะเทิงฝนเทิงลมเด้อค่ะเมื่อคืนนี้ อ่ารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะล้มเนาะค่ะ ล้มทับใส่กับสายไฟเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมาเบิ่งต้นข้าวโพดเนาะค่ะก็มีลมแน่แต่ว่าลักษมนก็ มา เอาไม้ค้ำเนาะค่ะเอาไม้ค้ำเขาไว้เนาะ เดี๋ยว มื้ออื่นเนาะค่ะลักษมนก็จะเตรียมไม้มาหลายๆเนาะค่ะเพื่อที่จะมาค้ำต้นข้าวโพดเนาะค่ะบ่ให้มันล้มบ่ให้มันเอ็นเนาะค่ะ แล้วที่นี่นะคะต้นเงาะของลักษมนก็ตายไปต้นหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าลักษมนซื้อมา ซื้อมาแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ ไปบ่รอดคือหมู่ นี่นะคะลักษมนขุดหลุมไว้รอแล้วนะคะ หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายแล้ว อันนี้ก็ต้นเงาะนะคะ นี่ค่ะเขาแตก แตกยอดอ่อนแล้วนะคะอันนี้ยังอยู่เด้ออันนี้ยังอยู่ อ่าทางฝุ่นก็ยังอยู่คือกันเด้อค่ะ เหลืออยู่สามต้นแต่ว่าลักษมนซื้อมาเพิ่มต้นหนึ่งเนาะค่ะ นี่นะคะ ซื้อซื้อมาซ่อมแซมกันแล้วกันเนาะ <laughs> เขาคงจะรู้เนาะว่าลักษมนซื้องอมาเขาก็เลยไปก่อนเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวลักษมนปลูก อยู่ตรงอ่าที่ลักษมนขุดหลุมไว้เนาะค่ะให้เขาอยู่ร่มๆอ่าอยู่ที่ร่มเนาะค่ะ ไม่ให้โดนแดดมากอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าต้นกระเจียว ต้นกระเจียวเด้อค่ะรู้สึกว่า หญ้าเริ่มขึ้นแล้วต้องหาเวลาเนาะเจียดเวลามา ถางถางถางหญ้าออกจาก กระเจียวนะคะโอ้กระเจียวลักษมนเป็นดอกแล้วค่ะ มาเบิ่งความเรียบร้อย รู้สึกว่ากระเจียวจะเริ่มเป็นดอก นี่นะคะ เป็นดอกแล้ว งามบ่ค่ะ สีของเขาสวยงามมากฝนตกมา สองสามมือเนาะติดต่อกันอยู่ประมาณสองสามมือเนาะค่ะเขาก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้กระเจียวทานได้ด้วยค่ะ เนี่ยเบิ่งอีก สำรวจไปเรื่อยๆอันนี้ต้นมัน ต้นมันมาคุ้มแล้ว คุ้มก็บ่เป็นหยังค่ะ กระเจียวทนได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขามีหัวเนาะ ช่วงที่ลักษมนเอามาปลูกก็คือเอาหัวเขานั่นแหละค่ะ มาปลูกหัวหัวของกระเจียวนะคะ เราต้องให้เขาแตกหน่อก่อนเนาะ ให้มีหน่ออ่อนๆออกมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามาปลูกนะคะ ก็มีเหี่ยวบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ากระเจียวเขาทนฝนทนแล้งนะคะ ทนฝนทนแล้งเด้อ โอ้ย เป็นอยู่ต้นเดียวค่ะ เป็นอยู่ต้นเดียว ออกดอกอยู่ต้นเดียวนะคะ คือต้นของเขามันสมบูรณ์แบบเนาะ เขาก็เลยออกดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษมนปลูกเงาะนะคะ เพื่อนๆ อ่า ที่ผ่านมาลักษมนจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เด้อค่ะ ลักษมนปลูกเงาะ ลักษมนจะเอาปุ๋ยรองพื้นเขาเด้อค่ะ รองพื้นก่อนปลูกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าดูแล เราต้องหมั่นดูแลเขา นี่นะคะ เดี๋ยวมาชมลักษมนปลูกต้นเงาะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมการปลูกต้นเงาะเด้อค่ะ ก่อนอื่นเด้อค่ะบ่ยุ่งยากเนาะ เฮาก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยขี้วัวเด้อค่ะ ปุ๋ยขี้วัว โรยลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่หลายเดี๋ยวเขาสิเข้มเนาะค่ะ นี่นะคะต้นเงาะที่ซื้อมาเด้อค่ะ จะค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่นะคะ นี่เด้อค่ะ วางลงเลยเด้อค่ะ ถมลงไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ลักษมนปลูกเป็นสวนเกษตรนะคะ สวนเกษตรผสมผสานเด้อค่ะ มีทุกอย่างเด้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกระเจียว ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ฟักทอง อหย่างประมาณนี้เนาะค่ะ ปลูกไว้ขายหรือปลูกไว้กินก็ได้เด้อ เป็นการสร้างรายได้ของเฮาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ เข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะแล้วลักษมนจะทำเป็นร่องด้านข้างให้เขานะคะ เวลาอ่าเฮามาหดน้ำเนาะเวลาเรามารดน้ำนะคะ น้ำเขาจะได้ขังอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วเรามาขุดร่องให้เขาค่ะ ทำเป็นร่องให้เขาเลยนะคะ นี่เนาะ ขุดรอบๆเลยค่ะ แบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราก็ นี่ค่ะ เก็บออกได้เลยค่ะ เวลานั้นเนาะน้ำเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ อยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้างของ ต้นเงาะเนาะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ด้านข้างของต้นเงาะได้เลยนะคะ เดี๋ยวลักษมนก็จะหาปลูกมาเพิ่มอีกเด้อหาหาหาต้นเงาะนะคะ มาเพิ่ม นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ